ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Battle of Warship เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเรือประจันบานร็อตนีย์นะครับ สำหรับเรือร็อตนีย์นะครับ ก็เป็นเรือประจันบานของราชนาวีอังกฤษนะครับ ก็จะเป็นเรือที่มีปืนหลักอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้เราได้เปรียบในการสู้กับ เรือประจันบานด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นเรือที่มี damage ที่แรงมากนะครับลำนี้ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมกันเลยนะครับ ก็สำหรับเรือร็อตนีย์นะครับ ก็เป็นเรือที่ผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรือที่ช้านะครับ แต่ว่าช้าแต่ damage จะแรงมากนะครับลำนี้ ก็ตอนนี้ทีมเรามีอยู่ 5 ลำนะครับ มีร็อตนีย์นะครับ มีฮอร์เน็ตนะครับ มี รีพัส2ลำนะครับ แล้วก็กรอสเซอร์เคอร์ฟุต1ลำนะครับ ฝั่งเขาจะมีเรือฟุโซนะครับ มีอาคันซอ2ลำนะครับ มีเรือคากะนะครับ มีบุ๊กลิน แล้วก็คาวกัสเตอร์นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบมากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีจำนวนที่น้อยกว่านะครับ แล้วก็มีเรือประจันบานที่น้อยกว่าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา แล่นไปทางซ้ายแล้วกันนะครับ ก็ผมจะแล่น ตามเรือฮอร์เน็ตไปแล้วกันนะครับ ก็ไม่น่าจะตามทันนะ <laughs> ดูละ ฝั่งนี้มีลำเดียวนะครับรีพลัสนะครับ นี่ครับ5-6นะครับ จะไหวไหม แต่ผมว่าไหวอะเพราะว่าเรือเรา damage มันแรงนะครับ แล้วยิ่งผมติดธงสหรัฐมาด้วยนะครับ damage แรงมากนะครับลำนี้นะครับ ใครที่แบบอยากได้เรือที่แบบแรงๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับลำนี้ ถึงแม้ว่ามันจะแล่นช้าหน่อยก็เถอะนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นเรือคลาวกัสเตอร์นะครับ แล้วก็อาคาซอนะครับ บุกรินนะครับ แล้วก็ฟุโซนะครับ ตรงนี้ไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ก็ถือว่าอุ่นใจได้เปราะหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะว่าเรือเรามันแพ้เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ นี่ครับผมจะแล่นเข้าช่องนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ครับจังหวะนี้ก็ ยิงไปที่คาวกัสเตอร์นะครับ เรือพิฆาตเราสู้สบายอยู่แล้วนะครับ นี่ครับยิงเผื่อไปนะครับ ดูความแม่นยำนี่ครับกลางลำเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยระยะไกลก็ยังยิงโดนนะครับ นี่ครับยิงไปอีกนะครับ นี่ครับกลางลำเลยนะครับ เลือดลดหวบเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับยิงอีกนะครับ นี่อย่างแม่นเลยนะครับเรียบร้อยครับ จมคาวกัสเตอร์ไปแล้วนะครับ แล้วด้านขวาเรานี่เป็นเรือคากะอันนี้ผมจะไม่ยิงนะครับเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวนะครับ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เราจะยิงไปที่อาคาซอนะครับ คาวกัสเตอร์เขาปล่อยตอมา4ดอกนะครับแต่ไม่โดนนะครับ เฮ้ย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 เอ้ยโอ้โห เฉียด เราจะแล่นไปสู้กับอาคาซอนะครับ ผมมั่นใจนะว่าเกมนี้เราชนะได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะเหลือ4ลำแล้วก็ตามนะครับ <laughs> จำนวนน้อยกว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้นะครับ เพราะว่า damage เรามัน เยอะกว่าพวกเรืออาคันซอพวกนี้อยู่แล้วนะครับ โอ้โหโดนไปดอกเดียวนะครับ เรือประจันบานลำเดียวที่เราต้อง ระวังก็คือเรือฟูโซนะครับ เพราะว่ามันมี damage ที่พอๆกับเรานะครับ นอกนั้นเนี่ยเรือพวกนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับโดนเพื่อนเรายิงไฟไหม้เลยทีเดียวนะครับ อาคันซอ เพื่อนเราไม่ได้ยิงนี่เพื่อนเราทิ้งบอมนะครับ <laughs> นี่ครับกลางลำเลยครับ เรียบร้อยครับ damage ชุดละ 24,000 นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็กลับมาเท่ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่นอ้อมเกาะไปนะครับ ก็ตอนนี้เรือฮอร์เน็ตเพื่อนเรานะครับ <laughs> อยู่แนวหน้าเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นเรือบุกลินนะครับ3 กิโลนี่ฟูโซนะครับอันนี้บอกเลยว่ายากนะครับ ยากเพราะว่า damage เขาจะเยอะพอๆกับเราเลยนะครับ ตอนนี้ เรือบรรทุกบินกำลังจะมาเซตย่อผมแล้วนะครับจังหวะนี้ นี่ครับโดนไป1ดอกนะครับ แต่น้ำไม่รั่วนะครับยัง โอเคอยู่นะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะต้องสู้กับฟุโซแล้วล่ะนะครับ โอ้โหโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับฟุโซ นี่ครับยิงไปที่เรือฟุโซนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้ต้องดริฟเรือสู้นะครับ โอ้โหแล้วก็ต้องหลบการโจมตีจากบุกลินด้วยนะครับแล้วก็ไฟไหม้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ ดับไฟด่วนเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ เล็งไปที่ฟุโซนะครับแล้วก็ ยิงไปนะครับนี่ครับ นี่ครับ 29,000 นะครับ นี่ครับเพื่อนเรานี่เพื่อนเราปล่อยต่อไปแล้วนะครับโดนไหม นี่ครับเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับยิงไปอีก 38,000 นะครับ นี่ ตอนนี้ทีมเราเหลือ3ลำนะครับของเขาเหลือ4ลำนะครับ นี่ครับจมไปแล้วนะครับ เห็นไหมบอกแล้วนะครับ damage เราแรงนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเหลือ3เท่ากันแล้วนะ ก็ยิงไปที่เรือบุกลินนะครับ บุกลินนี่เขาหลอยเพื่อนเราอยู่นะครับ บุกลินเขาแล่นเข้าเกาะไปแล้วนะครับ แล้วฝั่งนี้เป็นอาคันซอนะครับเฮ้ยโอ้โหแบบนี้เลย เล่นงี้เลยเหรอ โอ้โหเรือบรรทุกบินคากะอยู่ข้างหลังผมนะครับ2 กิโลนะครับ ระยะอันตรายนะครับ ผมจะห่างจากเรือคากะออกมานะครับ อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับอย่าอยู่ใกล้เกิน2 กิโลนะครับ เรือเรามันยิ่งหลบอะไรไม่ค่อยจะได้อยู่นะครับ เครื่องบินคุ้มกันก็ไม่มีด้วยนะครับ ตอร์ปิโดก็ไม่มีนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเรือลำนี้มันมีตอร์ปิโดนะครับสำหรับเรือลอตนี่นะครับ ก็เป็นเรือประจันบานที่สร้างมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1นะครับ มันก็เลยมีตอร์ปิโดด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนเรา น่าจะไปสู้กับเรือคากะนะครับสำหรับเรือ ฮอร์เน็ตนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีนี่ครับ กรอสเซอร์เคอร์ฟุตนะครับ เรือประจันบานเยอรมัน เดี๋ยว ผมเลี้ยวกลับไปสมทบแล้วกันนะครับ เพราะว่า2ต่อ2นี่มันก็เสี่ยงอยู่นะครับ เรามาดู damage สิ นี่ครับ damage ผม270,000นะครับ ฮอร์เน็ตนี่260,000นะครับ ถือว่า เพื่อนเรานี่ เล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเรือฮอร์เน็ตนะครับ นี่ครับ เรือฮอร์เน็ต จมเรือคากะไปแล้วนะครับ <laughs> เยี่ยมเลยนี่ครับ โอ้โห damage 400,000นะเพื่อนเราสุดยอดนะครับ นี่มันตัวแบกเลยนะเนี่ย โอ้ทีมเรานี่ถือว่าโชคดีมากนะครับ <laughs> ที่ได้เรือฮอร์เน็ตมานะครับ แต่ก็ใกล้จะจมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฮอร์เน็ตจะจมแล้วครับ เรียบร้อยจมไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น กรอสเซอร์เคอร์ฟุตนะครับสู้กับอาคันซอนะครับ ซึ่งก็น่าจะสู้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรือมัน เหนือกว่านะครับ งั้นเราไปสู้กับเรือลำนี้เลยแล้วกัน เราไป 1-1 กับบุ๊กลินแล้วกัน อ้าวแต่เขาไม่เลี้ยวเข้ามานะ เขาไม่เลี้ยวเข้ามางั้นผมไปช่วยเพื่อนแล้วกัน นี่ครับ เราไปสู้กับ อาคันซอนะครับ นี่เป็นไงเป็นไง นี่ครับยิงไปนะครับ แล่นชนเกาะแล้วนะครับ นี่ครับจังหวะนี้นะครับ โอกาสที่ดีนี่ครับเป็นชุด นี่ 16,000 นะครับ ยังหลบรอดไปได้นะครับ2ต่อ2นะครับ เอาไงดีไปทางไหนดีเนี่ย ทางนี้ก็เป็นเรือบุกลินนะครับ บุกลินนี้ผมยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับ เรือมันค่อนข้างจะเร็วนะครับ เราไปสู้กับอาคันซอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ อยู่แถวนี้แหละนะเพราะว่ามันยิงลอดได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเขาแล่นเข้ามาตรงกลางเนี่ยผมจะยิงลอดเกาะไปเลยนะครับ <laughs> เราจะได้ไม่ต้อง ขับเรืออ้อมไกลนะครับ นี่ไงมาละนี่ไง นี่ไงฉลาดซะด้วยนะครับ นี่ครับ พยายามจะเลี้ยวหลบนะครับ นี่ครับแต่ก็โดนไป 12,000 นะครับ จังหวะนี้ก็ ซัดไปอีกชุดนะครับ นี่กลางลำ นี่ครับโอ้โหแรงมากครับ damage ป่าทางนั้นก็เสร็จเพื่อนเราอยู่ดีนะครับ เพื่อนเราน่าจะเก็บงานได้นะครับ นี่ครับ เรือเรามันช้านะครับต้อง ทำใจนิดนึงนะครับ <laughs> จริงเพื่อนเราก็ฟาร์มเร็วพอๆกับเรานั่นแหละนะครับ <laughs> เอาแต่เพื่อนเราโดนลุมครับจังหวะนี้ แย่เลย แย่เลยครับเพื่อนเราโดนลุมครับจังหวะนี้ต้อง ยิงสนับสนุนนะครับ นี่ครับ 14,000 นะครับ โอ้อาคาซออีกนิดเดียวจะจบแล้วเนี่ย เรายิงไปที่เรือ บุกรินนะครับ นี่ครับโดนไหม โอ้โหโดนไปดอกเดียวนะครับ <laughs> โดนยากนะครับเรือลาดตระเวนมันค่อนข้างจะเล็กนะครับ เป็นเรือลาดตระเวนเบานะครับของสหรัฐ นี่ครับ ไม่ครับโดนครับอ้าวเพื่อน <laughs> เพื่อนจมเฉย อ้าวงั้นผมก็โดนลุมมาดิ <laughs> อย่างนี้ผมก็โดนลุมมาดินะครับ แต่ไม่เป็นไรเรายังอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบอยู่นะครับเนี่ยเราอยู่ตำแหน่งเนี้ยเขาลุมเราไม่ได้นะครับ ยังไงเขาก็ต้องเข้ามาทีละลำนะครับเฮ้ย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 ไม่นะไม่นะ ไฟไหม้ครับแต่ผมจะไม่ดับนะครับเพราะผมรู้ว่าถ้าดับไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็ไหม้อีกนะครับแล้วเราจะดับไม่ได้นะครับ นี่ครับซัดไปกลางลำเลยนะครับ โอ้ลำนี้เล่นฉลาดจริงๆนะครับเล่นไฟไหม้เลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้ามันไหม้รอบ2เนี่ยเราดับไม่ได้เลยนะครับเราจะ เสีย HP ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับกลางลำนะครับ นี่แหละคราวนี้แหละเราถึงดับไฟนะครับ นี่ครับจมไหม เรียบร้อยครับจมไปแล้วครับเรือบุกลิน เฮ้ยยิงมาได้ไงเนี่ย จังหวะนี้ครับก็ เปลี่ยนเป้าหมายไปยิงอาคันซอนะครับ นี่ครับโอ damage เรา 470,000 แล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ได้ไป4 kill นะครับ นี่ครับอาคันซอก็ เป็นเรือที่ช้าพอๆกับเรานะครับ แต่ว่า damage เราจะเหนือกว่าเยอะเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมา เปิดศึกตัดสินเลยนะครับ มาเลยอาคาซอ นี่ครับ โอ้โหเลือดเขาเหลือพอๆกับเราแล้วนะครับจังหวะนี้ ถ้าเราจะสู้ให้ได้เปรียบเนี่ยเราต้องหันหน้าสู้นะครับ เราก็จะเอาชนะได้นะครับ เนี่ยตำแหน่งเนี้ยเหมาะเลยนะครับเราหันหน้าสู้ได้นะครับ แล้วเขาหันข้างอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ ตำแหน่งเรามันได้เปรียบสุดๆนะครับ ไม่ครับเต็มๆครับ 30,000 กว่านะครับ นี่ครับแต่เขาจะ reload เร็วกว่าเรานะครับแต่ว่า damage เราเนี่ยจะแรงอ้าว ชนะเฉย <laughs> โอ้ยังไม่ทันได้จมอาคันซอเลยนะครับ แต่ก็ถือว่า ชนะไปนะครับเพราะว่าเวลาหมดซะก่อนนะครับ ก็ได้ไป 500,000 damage นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว วันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ